โอ้ยนี่เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเอาแก๊งเปล่าเอาแก๊งเปล่าหาเรื่องแก๊งเปล่า
เออเอาวะเอาวะไอ้เหี้ยลงไปตีเลย
เอาดิเอาดิ
สัตว์
เฮ้ยมึงขับฝั่งนี้ขับ
ไอ้เหี้ยหนีหนีเร็วเร็วหนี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 เร็ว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 ไอ้เหี้ยหนีหนีไอ้สัตว์แล้วไอ้เหี้ยเร็วเร็ว
ตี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 เร็ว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 สวยเร็ว เร็วเร็ว
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต
อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มตรงไหนดีอะ
ไปเลยไปเลยขับเลย
เออ
ระวังโดนตำรวจไล่นะมึง
ไหนวะ
ด้านหลังอ่ะ
ไม่เว้ยมันเป็นเพราะรถกูหรือไงวะไอ้เหี้ยแบบท่อแบบไฟออกท่อแบบเนี้ย
ระวังนะระวังนะระวังนะ
ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยกูขับแค่22เองเนี่ย
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทำไมมันชิดกูจังเลยวะ
จอดลงคุยดิจอดข้างๆเนี่ย จอดชิดข้างเนี่ยชิดข้างเนี่ยชิดข้างข้างเนี่ยเออชิดขวาเนี่ยจอดลงคุยดิ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮียเฮีย
เอ้า
เฮียข้างหนาวะ
คุยดิ
มีอะไรครับ ตำรวจมีอะไรกับผมครับ
ขับรถไม่ถูกเลนเอ้ากูก็ขับขวาเนี่ย
ขับรถไม่ถูกเลน มันอยู่ในซอย
กูขับขวาเนี่ย กูขับเลนขวาเนี่ย
น่าจะอีกเลนนึงแหละเออน่าจะอีกเลนนึง
อ๋อครับ
เลนซ้ายนะครับอ๋อ
อ้าว สรุปขับเลนไหนเนี่ยประเทศเหี้ยเนี่ย
เลนซ้าย เลนซ้ายเลนซ้ายเลนซ้าย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเลนซ้ายก็เลนซ้ายอ๋อ
เฮ้ยเขาบอกว่าอะไรอ่ะ ไอ้จ่าจะ เอ้ยลองหนีนี่ลองหนีดิเขาจะไล่เปล่า
มึงจะเอาจริงเหรอ
เออลองดูลองดูไอ้เหี้ยกูอยากเล่น หนีเลยหนีเลย หนีเลย ไอ้
เออเอาดิ
ไล่วะหนีหนีเลยเอาไม่ไล่ด้วยไม่ไล่ด้วย
ไม่ไล่ไอ้เหี้ยโอ้ย
กูนึกว่าจะไล่อะโดเอ
ไอ้เหี้ย้
ย กูคิดว่าจะไล่
ไอ้เหี้ยมัน
เอ้ยเอ้ยอยากแกล้งตำรวจไปแกล้งตำรวจกันดีวะไปแกล้งพี่แกล้งเออแกล้งพี่ดำวันนี้พี่ดำเข้าเวรวะ
เอาดิเอาดิ เออเออน่าจะเข้าอ่ะไอ้เหี้ยไป
เออไปดูพี่ดำไปไอ้เหี้ยกูอยากแกล้งพี่ดำอ่ะ
ไอ้เหี้ยหาเรื่องมาเรื่องเข้าตัวอีกแล้วเอ้ยไอ้ผบไอ้ ไอ้ใครวะนั่นน่ะ
ขับไปเลยขับเลย
มึงเห็นว่าเสื้อดำๆอะใครวะนั่นน่ะ
เออขับไปเลยไหน เอาไอ้จอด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 ใครวะ
เมื่อกี้เนี่ยดำๆใครวะ เฮ้ยวิ่งอ้าวอ๋อวิ่งไปแล้ววะช่างมัน
เอ้า ไอ้ที่นี่เข้าร่วมโครงการวิ่งแบบพี่ตูนนะ
เอ้ยเหี้ย
อยากแกล้งพี่ดำอ่ะพี่ดำอยู่ไหนอยากแกล้งพี่ดำ
มึ งจะเอาจริงเหรอเหี้ยรถกูไม่รู้จะสู้พี่แกได้เปล่านะ
เออ เอา
เอาเหรอได้
เออ อยาก
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เอาเลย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 ขับ
เฮ้ยขอบขอ
เออนั่นแหละขับเข้าไปเลยขับเบิ้ลใส่เข้าไปเบิ้ลใส่เข้าไปเบิ้ลใส่ขับผิดเลนขับผิดเลนเลย
ได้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 
ขับผิดเลนเลยขับผิดเลนแล้วแซงแกเลยขับผิดเลนแล้วแซงแกไปเลย
เอาดิเอาดิรอแป๊บนึงดิ
เออขับผิดเลนแล้วแซงแกไปเลย
โอ้ย
เอาไอ้เหี้ยเร็ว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 
หาเรื่องไม่เป็นเรื่องน้อยเวยเนี่ย
ขับปาดแกเลยปาดหน้าแกเลยเร็วๆขับไป
ได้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  ไอ้เหี้ยมึงจะให้แซงมึงแซงทางโค้งเลยนะ
เออ ปาดหน้าแกปาดหน้าแก
มึงทำได้รถกู
ไอ้เหี้ยรถไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะรถมันช้าว่ะไอ้เหี้ยไม่ทัน
เหี้ยมึงดูรถกูอะไรมันไม่ใช่แลมโบไอ้เหี้ย
เฮ้ยเร็วๆเกิดได้เกิดได้เร็วๆเอา
ไอ้โอ้ยโอ้ยเอา
โอ้ยเหี้ยเอ้ยชิบหายเมื่อกี้ได้แกล้งเลยเอาเร็วๆ
เอา ไอ้เหี้ย เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเดี๋ยวเขาอาจจะวนกลับวนรถกลับมาก็ได้
เออเอาวนได้วนได้ไอ้เหี้ยไม่วนไหวสัตว์
เออ ไม่วนว่ะไอ้เหี้ยขับไปนู่นแล้ว ไฟเขียวอยู่ดีเลยอ่ะกูไอ้เหี้ย
กูคิดว่าจะวนไอ้เหี้ย
อุ้ยพ่อมึงเสาไฟฟ้าไอ้สัตว์
อ๋อ โอ้ยเหี้ยขับอย่างมึงเนี่ยไหนดูดิ สัตว์
ไอ้สัตว์มันขับยากรถพ่อกูกี่ม้ามึงดูเหี้ยเก้าเก้า
เอาเหี้ยเปิด
ไอ้เหี้ยปิดปิดปิดไอ้สัตว์
กูเปิดปิดไปได้แขนไม่ถึง
เอาเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้
แขนไม่ถึงได้
จอดก่อน อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวลงน้ำนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยรถบรรทุกไข่รถอุ้ยเนี่ยไม่ทำแล้วแกล้งดีแกล้งดีแกล้งดีรถลูกเร็วเข้าแกเลยเร็วขับแกเลยรถบัสแอกโต๊ก
เอา อุ้ยอุ้ย เหี้ยไอ้กลัวรถกูกลัวรถมันโดนปล้นเหี้ยพวกแกนี่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรถบัสเอ้ยนั่นแหละขับเลยทำไมรถกระบะขับเลยขับไปบัมเลยบัมใส่เลย
ลำหัวเดิน
บัมใส่เลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยขับบัมแล้วใส่เลยบัมใส่เลย เบิ้ลใส่เบิ้ลใส่เบิ้ลใส่ ขับหนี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 แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ขับหนีขับหนีไอ้เหี้ย เขาไม่เคลียร์ไอ้สายเขาเคลียร์คดีรถบัสว่ะโอ้จบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไล่ปะ
มาปะ
ไอ้เหี้ยไล่ปะไล่
ไม่ไล่ว่ะ
ไล่ปะ
ไม่ไล่ไอ้เหี้ยเปิดหมอไม่ไล่
ไหนลองอีกทีดิลองอีกทีดิ ไอ้เหี้ยไล่
ไม่ไล่ไอ้เหี้ย
ไล่ไล่
ไล่เปล่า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 
เราไปเบิ้ลใส่ดิลองไปเบิ้ลใส่ดิ เราไปเบิ้ลใส่เบิ้ลใส่
อ่ะไอ้เหี้ยรถตำรวจหลุดนั่นน่ะมีคนขโมยไปนั่นน่ะ
ไปขับ ขับหนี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 เลยขับหนีเลย
เออเอา เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยคนร้ายคนร้ายคนร้ายโดดลง
ขับหนีเลยขับหนีเลยขับหนีเลยแล้วขับหนีขับหนี
โอ้ตำรวจ
เหี้ยอะไรมาวะ
ไม่ไล่ว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยกูคิดว่าจะไล่จบแล้วไอ้สัตว์จอดแล้วกลับแล้วกลับไอ้เหี้ย
ต้นไม้ มันคุมยากไอ้สัตว์มัน
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าจะไล่เว้ย
ไอ้เหี้ยไม่งั้นได้มันแล้วไอ้เหี้ย
ทำยังไงดีวะ ทำไงดีอะทำอะไรดีอะถึงแกจะไล่อะ
เออ <laughs> เอาไงดีวะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวกูเอาไม้เบสลงไปตีแกวะ
เอาดิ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 จะจ่อจอ
เอ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูเอา เดี๋ยวนะกูอยากได้ไม้เบสลงไปตีแกว่ะ ไอ้เหี้ยหาไม้เบสกันได้แล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนักโทษวิ่งหนี
ไอ้เหี้ยไม้ ตีแม่งเลยสัตว์เอาหนีหนีหนีไอ้เหี้ยหนีหนีหนีไอ้เหี้ยหนีแล้วไอ้สัตว์เร็วเร็วไอ้เหี้ยเร็ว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 
วิ่งหนีเลย
ไอ้เหี้ยหนีหนีเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยใหญ่ตำรวจปั๊มดิ ไอ้เหี้ยใหญ่ตำรวจปั๊มหนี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 เลยหนีเลย เลยไอ้ใหญ่ตำรวจปั๊มหนีหนีหนี
เอา เอาเอาเอา
หนีหนีเลยหนีเลย
ไอ้เหี้ยเอา
ไอ้เหี้ยหนีเอาหนีหนีหนีดีดีดี
เอา
ไอ้เหี้ยโค้งไอ้สัตว์หนีหนีเลนหนีเลนหนีเลนเลยหนีเลนเลยหนีหนีเลยหนีเลยไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังไม่ต้องฟัง
เอา เลนเหี้ย ยังไงเอาไอ้เหี้ยเนี่ย
มากูขับมากูขับเองมาเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงดูมันเอา
ไอ้เหี้ยมันบัมบัมบัมแล้วเรากูขับเองมาลงลงลงเลย
เอ้ยกูได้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 
ขับเลยเอาเลยแล้วหนีก่อนหนีก่อนเร็วๆเหี้ยบัมไอ้สัตว์ตำรวจมันบัมหนีหนีก่อนเออขับหนีเลยขับหนีเลย
โอ้ยดูดิ ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เหี้ยมันกันเอาเลยเอาเอาเร็ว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 ไอ้เหี้ยเร็วเร็ว
เอา เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ทำไมพี่ดำไม่ไล่วะดูเฮ้ยขับเลยหนีเลยหนีเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยมันเร็วว่ะ
เอา ไอ้เหี้ยดูดิรถกูมันช้า
เออเอาเลยเอาเลยเย้เฮ้ยไอ้เหี้ยเย็ดเย็ด
เอ้ยเอ
แหกไอ้สัตว์เล้ยเร็ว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 
ย เอ้
มามามากูขับเองมาแล้วครั้งนี้กูขับเร็วเร็วมันไม่ละเร็วเร็วมามามา
ย เร็ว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  ขึ้นเลย กด คีย์กดตัวชิปกับตัว L อ่ะตรงใกล้ใกล้ตรงใกล้ๆพวงมาลัยอ่ะไปเลย
ทำมือไปรูดอะไรตัวชิป L โอเค ไอ้เหี้ยขับยากจริงคันเนี้ย ไอ้เหี้ยพี่ดำว่าอะไรวะ ไอ้เหี้ยพี่ดำอะไรวะ มึงดูให้กูหน่อยมึงดูให้กูหน่อย
ไม่ไล่ไม่ไล่ ไม่ไล่ไอ้เหี้ย
ดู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 นะ
เออ รถบัสว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
รถบัสมาว่ะ
ไอ้ถ้ากูเอาไม้ลงไปตีแกใหม่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไล่วะ
ไอ้สัตว์มันไม่มัน
ไล่วะหนีหนีไอ้เหี้ยหนีกัน
มาแล้วเหี้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไล่หนีดิหนีดิไอ้เหี้ยหนีดิหนีดิไอ้สัตว์หนีดิไอ้เหี้ยหนีดิ
มาแล้ว ไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขับหนีดิ หนีดิไอ้สัตว์หนีดิหนีดิไอ้เหี้ยหนีหนีดิหนีดิไอ้สัตว์หนีดิ
มึงรอให้รอบถึงก่อนแล้วมึงค่อยไอ้เหี้ยมึงค่อยสับเกียร์นะ
ไอ้ ไล่วะไล่วะ ไอ้มึงดูให้กูหน่อยมันไล่ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยขับนำรถบัสอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นแล้วนั่นข้างหน้าใครวะนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยกูหนีกันไอ้สัตว์กูหนีกันไอ้เหี้ยกูหนีกันไอ้สัตว์ไอ้จะไล่วะ
มาแล้วมาแล้วมา
มันมา
แล้วมาแล้ว มันจะบัมไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยรถทัวร์ขับเหี้ยแล้วนั่นน่ะ
ไอสัตว์เลย ไอ้เหี้ยจะหวายแล้ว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 
ไอสัตว์มึงดูมัน กูบอกแล้วมันขับยากไอ้เหี้ยคันเนี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจะหวายจะหวายจะหวาย
ไอ้สัตว์นักโทษหนีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่รับดีว่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่นี่ว่ะแม่งไม่ไล่แม่งไม่ไล่
นักโทษหนี
ขับหนีละ
ไม่ไล่เขาจะทำคดีกัน
อ๋อเหรอ
เออเนี่ยเห็นป่ะเห็นมีนักโทษน่ะเห็นป่ะ
เฮ้ยแต่กูอยากป่วนกูอยากป่วนกูอยากป่วนเฮ้ยมึงเอาไม้ลงไปตีมึงเอาไม้ลงไปตีแกดิเดี๋ยวกูให้ไม้มึง
ได้ได้ มา
เออมึงเอาไม้ลงไปตีแกดิ
ได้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 
เร็วๆแล้วกด M อ่ะเอาไม้ลงไปตีแกดิเร็วๆเอาไม่ทันแล้วใหม่ ขึ้นมาขึ้นมา
เอาไม่
ขึ้นมาก่อนไอ้เหี้ย ไปอย่างเงี้ยแหละไอ้สัตว์ไปอย่างนี้เลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ไปเลยไปเลย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ เกาะรถไปไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอาไม้ลงไปตีกันดิเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้ยเหี้ยไปผิดทางว่ะทำไงดีอะ
ไปยูเทิร์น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 
อยู่ทางไหนอะ
ไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงช่องสะพานอะเร็ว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 
ไกล โอ้ไอ้เหี้ยโคตรไกลอะ
ไอ้ขี่มึงไม่สับเกียร์วะรอบตัดแล้วเหี้ย สับเกียร์ดิ
กูกลัวว่าจะไม่นี่ไงกูกลัวว่ามันจะไม่ทันไง
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ย
เออ
เร็ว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  ไอ้เหี้ยแม่ง
สามได้ถึงเกียร์อะไรอะ
เกียร์หกไอ้เหี้ย มึงร้อยไอ้เข็มอะเข็มรอบอะถึงรอบสีแดงๆก่อนอะประมาณเลข11อะหรือไม่ก็เลข10อะมึงก็สุดเลย
โอ้ยเหี้ย ไอสัตว์โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
มันขับยากไอ้เหี้ยมันขับยาก
ขับยากไอสัตว์เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเขาอยู่ไหนอะสภาเหรอ
น่าจะสภาเหี้ยไปบงอีกรอบนะ
ไอ้เหี้ยมึงลงแล้วมึงตีแกแล้วมึงรีบขึ้นตรงนี้เลยนะไอ้เหี้ย
เออเออเออเฮ้ยมันมีที่ขึ้นหน้ารถด้วยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอเออนั่นแหละอ๋อนั่นแหละ แกอยู่ไหนวะ
มึงว่างใช่ไหมเนี่ย
เออเฮ้ยแกอยู่ไหนวะ
น่าจะสภา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หรือไม่ก็ แรงเกินสัตว์ไอ้เหี้ยไม่มึงไม่รู้รอบรถอ่ะ โอ้ยนี่เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเอาแก๊งเปล่าเอาแก๊งเปล่าหาเรื่องแก๊งเปล่า
เออเอาวะเอาวะไอ้เหี้ยลงไปตีเลย
เอาดิเอาดิ
สัตว์
เฮ้ยมึงขับขับ
ไอ้เหี้ยหนีหนีเร็วเร็วหนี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 เร็ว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 ไอ้เหี้ยหนีหนีไอ้สัตว์แล้วไอ้เหี้ยเร็วเร็ว
ตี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 เร็ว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 สวยเร็ว เร็วเร็ว เร็วไปไปไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยเร็วเร็วไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้สัตว์มันขึ้นมาละไอ้เหี้ยหนีดิสับเกียร์ไอ้สัตว์สับเกียร์ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ตี หนีมัน
ไอ้เหี้ยสับเกียร์สับเกียร์สับเกียร์ ไอ้เหี้ยขับหนีละไอ้สัตว์ขับหนีละไอ้เหี้ย
กูขับ เอาที่นี่ตีเอาที่นี่ตีเอาลงได้ที่นี่ตี
ไอ้เหี้ยโคตรหายสัตว์โคตรปั่น
แก๊งอะไร แก๊งอะไรวะแก๊งอะไรวะ
แกใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เอ้ยมึงจอดดิมึงเอามาลงดิมึงมาลงดิ
เออจอดจอดจอดดิเออ
มาลงดิมาลงดิ
เอามึงเอาลงดิ ไอ้เหี้ยเอาขับหนีดิเร็วเร็วหนีหนีเร็วเร็วไอ้เหี้ยเอามันลงมาเออเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เอาไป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 
ไอ้สัตว์ ขอตำรวจ ขอตำรวจ เฮ้ยเรายันเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอาเลยเอาเลยเลย อันนี้มึงลงไปมึงเอาเลยนะมึงลงไปมึงเล่นเลยนะ
เอาแกง นะ เฮีย ทัวร์แล้วทัวร์
มึงลงไปมึงเล่นเลยเอาเลยมึงลงไปมึงเล่นเลยเอาเลยเอาเลยเอาเฮียไม่ทันไอ้สัตว์
อันนี้เอาขึ้นมา
เอาตัวแล้วตัวไอ้สัตว์รถตัวเลยไอ้เหี้ยหนีขึ้นมา
ทุบ
เร็ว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 ไอ้เหี้ยพี่ดำแกไล่เร็ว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 
ทุบ อ่ะ กู ทุบคนขับรถบัสไอ้เหี้ยไปปั๊บ
ไอ้แกไม่ไล่ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูยัง แกไล่คดีอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันต้องไล่อะเพราะว่าถ้ากูไปขัดขวาง
เอ้ย
กูจะเอ้ย
เอาแก๊งเปล่าเอาแก๊งเปล่าเอาแก๊งเปล่า
ไม่เดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูโดนคดีขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่เว้ย
ไม่ เอาแก๊งเปล่าเอาแก๊งเปล่า
เอ้ยอย่าเพิ่งนี่เอาพี่ดำกูอยากเล่นพี่ดำไม่กูอยากโดนเรื่องกรณีขัดขวางเจ้าหน้าที่อะขัดขวางการทำงานอะ
เอา
ลงตี
เหี้ยอะไรเนี่ยเอา
ลงไปตีไอ้เหี้ย
ตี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 
กูตีกูน้ำเหี้ยอะไรจะตีกูน้ำเหี้ยอะไรเร็วๆ
เอากูตาย
เอาใช่เหรอ
เออกูแตกไอ้เหี้ย เร็ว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 ไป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  ชุบกูชุบกูชุบกู
เอาทำไมตายกันหมดเลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยชุบกูดิ
เฟสฟูจิ
โอ้เหี้ยกูฟื้นละ ฟื้นละเร็วเร็วเร็ว
ไอ้ไม้ใช้ได้ปะไม้ใช้ได้ปะ
ไปไปไปขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย
ไม้ใช้ได้ปะไม้ใช้ได้ปะ
ด่วน ไม่มีไม้ไม่มีไม้
กิฟ ฟูจิเบสเอาไม้ใหม่อีกรอบนึง
ไอ้เหี้ยเลือดกูจะหมดไอ้สัตว์
ไม่หมดหรอกไม่หมดหรอก ระบบเขาตั้งระบบเขาตั้งใหม่
ไม่หมดเหี้ยอะไรมันรี
ไอ้เหี้ย
เนี่ยไม่เนี่ยเสกไม้ใหม่เลยเหี้ย เฮ้ยตำรวจมาเหี้ย
ช่างหัวแม่งได้ไอ้เหี้ย ไปมึงลงไปตีพี่ดำเร็วๆไปพี่ดำอยู่วะ
เอาแก๊ง กูไปตีเหี้ยอะไรกูไม่มีไม้เหี้ยไม้มันไม่เข้ากูเอา
ไอ้เหี้ยไม่เอาคันนี้พี่ดำอยู่วะไอ้เหี้ยไม่มีรถเขาตำรวจไม่มีรถ
ไอ้เหี้ยเอาเป็นอะไรกันหมดเลยอ่ะ
มึงเป็นไรอ่ะ
กลับมาสปาหมดทุกคนเลย
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้ที่ประเทศเป็นไรวะไอ้สัตว์เอ้ยจบอดสนุกเลยไอ้เหี้ย
ไม่กูรู้
บางทีผมแย่ ชอบทำตัวหน้าถีบผมน่ะชอบทำให้เธอเหนื่อย เธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีก ผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าบีท มือขวาผมจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติก เอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีก